อย่าไปหลงกลคำพูดของคนที่จ้องจะเอาเปรียบคุณ ถ้ามีคนมาบอกว่าให้คุณมีน้ำใจ ในขณะที่คนที่พูดนั้นไม่ได้รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่เอางานของเขามาให้คุณ เป็นไปได้สูงมากว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น แล้วเขาไม่รู้ตัวค่ะคำว่าน้ำใจคือความเต็มใจในการช่วยเหลือ และถ้าเราจะเต็มใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ มันต้องไม่เบียดเบียนตัวเราเองก่อน แปลว่าถ้ามีคนเอางานมาให้คุณ แล้วคุณยังทำงานไม่เสร็จ คุณกำลังเบียดเบียนตัวคุณเองค่ะ ไม่ได้บอกว่าน้ำใจมันเป็นเรื่องไม่ดี มันมีเส้นบางๆของคำว่าขอบเขต ถ้าเราทำงานของเราเสร็จแล้ว และงานของเรามีคุณภาพดีแล้ว แล้วเรารู้สึกภาคภูมิใจในงานของเราจังเลยอะถึงตอนนั้นค่ะ ความรู้สึกของเรามันจะล้นจนกระทั่งเรารู้สึกว่าอยากช่วยเหลือคนอื่น นี่แหละคือน้ำใจที่แท้จริง ถ้าเรารู้สึกแย่ในการที่เราต้องช่วยเหลือคนอื่นบ่อยๆอะ ลองกลับมาดูตัวเองนะคะว่าเราเบียดเบียนตัวเองอยู่หรือเปล่า อย่าลืมเมตตาตัวเองด้วยค่ะ